กวาดกวาดจากตรงนี้เนี่ยไปนู่นก่อนหน่อยนี่กวาดมันอากวาดเนี่ย ใครมาช่วยกวาดตรงนี้ก่อนนะ
อาจารย์ครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
อยากจะอยากจะสัมภาษณ์ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับที่เราเอาวัชพืชนะครับมา
พลาด อ๋อ
มาทำปุ๋ยครับผม
อ๋อ
ครับ
ได้ได้
ครับ
เอาวัชพืชมาทำปุ๋ยเหรอก็นี่ไง พวกวัชพืชทั้งหลายเนี่ยมันเป็นปุ๋ยทั้งนั้นแหละพวกเนี้ย หญ้าหรือว่าส่วนประกอบของพืชเนี่ยนะ หญ้าหรือส่วนประกอบของพืชเนี่ยมันเป็นปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีปุ๋ยตลอดกาล นี่แหละมหาสมบัติของเกษตรกร คือคนก็ไม่รู้ว่าพวกนี้มันเป็นปุ๋ยอ่ะ นะจริงๆแล้วแค่เอามากองทับถมกันมันก็เปื่อยเป็นปุ๋ยละ แล้วถ้าเรามีความรู้เข้าไปอีกว่าสับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆมันยิ่งจะเป็นปุ๋ยเร็วนะเราก็สับเป็นชิ้นเล็กๆเท่านั้นเองเราจะปลูกตรงไหนกองไว้ตรงนั้นพอมันเปื่อยจิ้มเลยพืชที่เราต้องการปลูกมันก็งาม เพราะธาตุอาหารมันเนี่ยดีที่สุดละดีที่สุดในโลก ธาตุอาหารเขาดีที่สุดในโลกเลย นะไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยหรอกถ้าคนไทยมีปัญญาเนี่ยไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย อย่างที่ภูผาฟ้าน้ำเราไม่ซื้อปุ๋ยสักแอะเลยนะเอาหญ้าเอาส่วนประกอบของพืชมาทำปุ๋ยอย่างเงี้ยโอ้โหข้าวก็งามพืชก็เจริญงอกงามดีนะมีประชาชนหลายท่านนะมีจิตอาสามีประชาชนหลายท่านได้ฟังเรื่องราวเอาไปทำโอ้ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยประหยัดค่าปุ๋ยไปเยอะเลยไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลยก็มีได้ซื้อน้อยลงก็มีเนี่ยหลายท่านมาบอกว่าโอ้เดี๋ยวปีหน้าไม่ใช้อีกแล้วไม่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยเลยทีแรกไม่เชื่อนะบอกทีแรกไม่เชื่อว่ามันจะเป็นปุ๋ยได้โอ้ทะเลาะกันกับคนในครอบครัวโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็รวยตายพอดีแล้วว่างั้นนะก็รวยพอดีแล้วก็ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยอะไรเลยสินะเขาไม่เชื่อไงแต่ได้พอทดลองทำดูเอ้ามันงามเขาจริงๆเขาบอกโอ้เชื่อแล้วเชื่อแล้วปีหน้าไม่ซื้อปุ๋ยอีกแล้ว เห็นไหมอย่างเงี้ยเรา ทำให้ดูแล้วก็พูดให้ฟังอ่าทำให้ดูพูดให้ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆพิสูจน์ความจริงดูเสร็จแล้วคนที่มีปัญญาเห็นจะเอาไปใช้แล้วก็จะได้ประโยชน์แต่พืชงดงามด้วยพืชเจริญงอกงามดีแล้วก็ไร้สารพิษด้วยดีที่สุด